ยิ่งใหญ่กินรีทองมหาชนครั้งที่ 9 นัท มีเรีย อ้อม พิยดา นุ๊ก ธนดล นำทัพรับรางวัลทรงคุณค่า ด้านพระเอกร้อยล้าน เมฆ วินัย ได้รับการเชิดชูเกียรติ รางวัลกินรีทองมหาชนเกียรติยศ วันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา ณ ห้องบุญยจินดา สโมสรตำรวจ ถนนวิภาวดีรังสิต องค์กรส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก โดยคุณกฤต สุวรรณวิไลกุล ประธานจัดงาน และคุณทรงธรรม พลอยกาบทอง ประธานร่วมจัดงาน ได้จัดงานประกาศรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ กินรีทองมหาชนครั้งที่ 9 ทั้งนี้เพื่อตระหนักถึงคุณค่าของบุคคลที่คิดดี ทำดี และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมไทย สำหรับบรรยากาศภายในงานคับคั่งไปด้วยศิลปินดาราผู้บริหาร พร้อมทัพแฟนคลับที่มาส่งกำลังใจให้ท่วมท้น
เป็นอีกหนึ่ง ครั้งกับกินรีทองครั้งที่ 9 เป็นยังไงบ้างคะปีนี้พี่จิมค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงของการจัดงานนะครับเราจะเป็นจัดเป็นแบบ gala dinner นะครับ แล้วก็คัดเลือกผู้รับรางวัลเนี่ยเหลือเพียงแค่100รางวัลต่อปีนะครับ
ค่ะวันนี้ได้พี่ชัดมาร่วมด้วยยังไงบ้างคะพี่
พี่แชมป์มาร่วมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วดา
ครับ ปีที่แล้วไม่ได้ออกสาวเอ้ยไม่ได้ออกตัวเยอะครับ <laughs> ปีนี้ได้รับเกียรติเป็นประธานร่วมจัดนะครับ เราก็รู้สึกว่ากินรีทองมหาชนเนี่ยเราผูกพันมา2 ปีซ้อน ปีนี้ก็เลยคุยกับพี่จิมว่าเราก็เลยคุยกันอยากมีรางวัลกินรีทองมหาชนเกียรติยศมอบให้สำหรับบุคคลในบันเทิงที่ได้วายชนไปแล้วเพื่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของพี่เนาะ
ใช่ครับก็ระลึกถึง
ก็มี ใช่มีครอบครัวพี่เมฆวินัยไกรบุตรแล้วก็มีคุณเอฟผู้จัดซีรีส์วายรุ่นน้องที่ได้เสียไปแล้วนะฮะ
ครับ
และอีกทั้งเรายังได้รับเกียรติจาก ดาราศิลปินที่มีชื่อเสียงเนาะพี่เนาะมากมายเลยตัวแม่ตัวพ่อทั้งหลายให้เกียรติมาพี่ตู่นพพลเอ่ยนัทมีเรียคุณอ้อมพิยดาคือหลากหลายสาขาของวงการบันเทิงเลยครับ
มากมายเลยมาช่วยมารับงานนี้ ครับ
อย่างกระแสตอบรับในตั้งแต่ปีที่ 1 จนปีที่ 9 ยังไงบ้างคะพี่จิมขา
เป็นกระแสตอบรับที่ดีมากทุกๆปีเลยนะพี่ชัดเนาะ
ครับผม
ปีนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงที่บอกว่าเราเปลี่ยนแปลงจากว่าเราจะคัดมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็รับแค่100รางวัลที่บอกนะฮะเพื่อให้แบบมันเป็นรางวัลที่มีเกียรติยศและมีความภาคภูมิใจจริงๆ
ครับ ครับ
ค่ะพี่อยากให้อวยพรสำหรับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นวงการแวดวงบันเทิงแวดวงนักธุรกิจที่เข้าร่วมรับรางวัลในวันนี้ด้วยค่ะ อยากให้อวยพรหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะพี่ยัดก่อน
ครับขออีกทีครับสมาธิหลุดทำไม
อยากให้แสดงความยินดีกับผู้การ
เอาไป
อ๋อ
ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะเพราะถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามากๆเลยค่ะ
ครับผมก็ขอ แสดงความยินดีจากใจน้อยๆที่แบบยินดีมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าอีกหนึ่งรางวัลเลยครับเพราะว่า ผมแล้วก็คุณจิมแล้วก็คณะกรรมการอีกร่วม30คนเนี่ยช่วยกันคัดเลือกคัดสรรแล้วก็ดูกันแล้วดูกันอีกทั้งผลงานแต่ละคนว่าท่านไหนที่จะเหมาะสมที่
ว่าจะเป็นท่านไหน
เหมาะกับกินรีทองมหาชนขององค์กรนี้ครับ
ค่ะพี่จิมนะคะปีหน้าจะเป็นยังไงเพราะปีนี้แบบว่ายิ่งใหญ่จัดใหญ่มากเลยค่ะ
ปีหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่านี้ยกระดับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขอฝากบอกว่าทุกท่านที่มารับรางวัลในปีนี้เนี่ยมีส่วนร่วมกับเราในการทำบุญคือมอบทุนการศึกษาให้น้องๆซึ่งเราทำติดต่อกันมาปีที่
ค่ะ
9แล้วจะมีปีที่10ต่อไป
ปีนี้ไปทำที่ไหนอะไรยังไงคะรายได้หลัก
ปีนี้จะเป็นเขาค้อนะครับน้องๆบนเขาค้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปีนี้น้องๆที่ยังไม่เคยมากรุงเทพเนี่ย10 คนน่ะก็คัดมาเพื่อให้น้องๆเดินทางมาวันนี้ด้วยนะครับมารับทุนไปก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
เราจะตามไปในวันเดือนเมษายนนะครับ
ครับ
สุดท้ายพี่จิมฝากกินรีทองหน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ฝากนะฮะกินรีทองนะฮะเป็นรางวัลอยากให้เป็นรางวัลที่มีทรงคุณค่าตามตัวคอนเซ็ปต์ของมันก็คือคุณค่าแห่งบุคคลนะครับอยากให้เป็นรางวัลที่มีคุณค่าจริงๆในวงการนี้
ครับผม ครับ
ฝากพี่ชัดด้วย
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ